จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันที ไปดู Storetopup Digital Key ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ กำลังมองหาที่เติมเงินในเกม FIFA 16 หรือว่าเกมอื่นๆ ราคาถูกไปดูได้ครับที่ MMOROG แล้วถ้าใช้รหัสของผม N94 คุณจะได้ลดอีก 6%ครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับกับ Channel iNat94 Career Mode ในตอนต่อไปของผมกันเลยนะครับ เกม Save Data ของ Career Mode ใน Wolfsburg Career Mode ที่ผมเพิ่งย้ายไปอ่ะครับ มันหายไปครับ มันลบเองหรือว่าไปไหนไม่รู้ครับ แต่ผมหาไม่เจอโหลดเล่นไม่ได้ต่อนะครับ ผมก็เลยต้องเริ่ม Career Mode ใหม่เลยครับ แต่ Career Mode ใหม่นี่ผมเล่นมาแล้ว 1 ปีผ่านมาก็เหมือนเดิมครับ แต่ผมเล่นให้ Chelsea แทน Hull City แค่นั้นนะครับ แต่ผมเรตติ้งก็คิดว่าเหมือนเดิมแล้วครับ แล้วก็ซีซั่นที่ 2 แล้ว เพราะอันเมื่อก่อนก็ซีซั่นที่ 2 เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ซีซั่นที่ 2 แล้วนะครับ แต่มาเดี๋ยวเริ่มซีซั่นที่ 2 ใหม่เลยครับ ดูว่าทีมไหนอะไรใหม่จะมาซื้อผมหรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับ มานี่เลยครับ แทนวูสเบิร์กมาเชลซีแค่นั้นนะครับ แค่นั้น transfer มาแล้วครับผมอันแรกนั่นก็คือ Swansea City นะครับ จะยืมตัวผมไปเล่นให้เขาเอง จะยืมตัวจากเชลซีผมแค่ 1 ปีผมคิดว่านะ ถ้าไม่ผิดก็แค่ 1 ปีครับมา เดี๋ยวเรามาย้ายให้ Swansea City ดีกว่า เพราะเราจะได้เล่นเกือบทุกนัดอะเพราะเชลซีนี่อาจจะไม่ได้เล่นครับ มา Swansea มาเชลซีครับเชลซีนัดแรกในพรีเมียร์ลีก Swansea City นะครับ ตอนนี้ผมเล่นให้ Swansea เชลซีไม่ใช่เชลซี Swansea ยืมตัวของผมมาครับจากเชลซีแล้วก็มาเจอเลยครับ แป๊บเดียวมาเจอเลยเชลซีนี่เรามีนี่ครับ นี่ทีมของเราฟาเบียนสกี้ นอร์เทน ฟ r นันเดส วิลเลียมส์ ทาบูนูนี่มารู้จัก จัคคอก ลูคัส เอยู มอนเทโร สิงเฮ แล้วก็อเล็กซานดาปาโต้ครับ ซื้อมาใหม่ครับ อเล็กซานดาปาโต้ โอ้โห คอตัวยักษ์ว่ะ เชลซีมีนะครับ ทีโบคอทัว อีวานอวิช เคิร์ตซูมารามอส บาบ้า มิเคล เรเมเรส กอตราโด มูซิส และเนธาน แล้วก็เดียโก้ คอสตาครับ มาเลย มาครับผม สวอนซี่ โอเค ปาโต้ ถือไว้ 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 มานี่เลย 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 โอ้โห what the fuck what the fuck ครับ what the fuck เชลซีขอโทษครับ นี่ไงให้ทีมอื่นยืมผมทำไม ผ่านรามอสมา ยิงไกลครับ ปั่นไซส์คอทัวไม่ไหวเลยครับ 3 นาทีสวอนซีนำแล้วครับ 1-0 เอาดิ กอตาโด มันมาแล้วครับ โอ้โหบล็อกสวยงาม Offside ว่ะ offside เฮ้ย สวยงามสวยงามแย่งได้ครับอเล็กซานดราพาโต สวยงามเลย ยิงเปล่า ยิง โอ้โห ทีโบคอทัวเซฟ โอ้โหเสียบ เอาส่งให้ใครวะ โอ้โหโอ้โห โอ้ยสวยงาม บ้าบ้า โยนมาครับ ไม่มีใครครับโอ้โหโดนบุกเยอะครับตอนนี้ กอตาโดโอ้โห ใครวะกอตาโดเปิดมาให้ใครอ่ะ แต่มองไม่ตรงกรอบเองครับ เรเมเรสครับเรเมเรส โอเคปาโต้ onside สวยงาม มา 2-0แล้วครับอเล็กซานดราพาโตเปิดมาสวยงามครับ ผมส่งให้เขาครองบอลไว้ดีมากปาโต้แล้วก็ผมขอบอลคืนครับส่งมาเสร็จผมเลยครับ first time shot สวยงามมากสิงเฮ วิกตาโมซิสใส่หัวเลยครับ เชลซีปล่อยผมทิ้งมาทำไมครับ ปล่อยให้มาสวอนซี่โดนผมยิงไปเลยครับ2ประตู มาแล้วครับเดียโก้คอสตา วิกตาโมซิส คืนหลังให้บาบ้า เดี๋ยวผม mark ไอ้เรเมเรสไว้ก่อน โมซิสทำยังไงครับสวอนซีข้างหลังก็แน่นนะครับดูดิ ดูดิครับมันบุกไม่ได้แหละ สวยงามสวยงาม นัสซิง นัสซิงโอ้ยจะเปิดให้ เซเจอรามอสเสียบครับ เหนื่อยแล้วครับผมเหนื่อยแล้วเว้ย เชลซีมันครองบอลให้ทีมเราวิ่งเยอะอะ แต่นำอยู่ครับเดี๋ยวอีก5นาทีเชลซีมาไหวหรือเปล่า เอาผิดพลาดนะผิดพลาดนะ ไปเลย onside หรือ off offside ครับ เอาซิงเฮส no longer on the field ครับ นำ2-0เหลืออีกแค่2นาทีโอเคครับเกมต่อไปนะครับเรามาสู้กับ Middlesbrough นะครับสงสัย Middlesbrough เพิ่งขึ้นชั้นมาครับเพิ่งขึ้นมาใน Premier League ปีนี้ Middlesbrough เกมนี้เราน่าชนะนะครับถ้าเราชนะ Chelsea ได้ แล้วมาแพ้ Middlesbrough นี่โอ้โหแย่ มา เฮ้ย โอ้โหมันโยนทำไมวะถือไว้โอเคมาเลยสวยงามเพื่อนสวยงามสวยงาม นาซิงสเกลมาครับ เปิดให้คีซุนยง ซุนยงคีโอ้โหโดนคาน ซุนยงคีครับ เปิด โอ้ไม่มีใครว่ะ มาเลย โอ้คีซุนยงซุนยงคี เมื่อกี้เกือบแล้วครับเกือบแล้ว มา โหแรงเกินไปเปล่าวะ ไม่เร็วขนาดยูเซนบอสหรอก คีซุนยงเปิดมา โอ้โหเฮ้ยโอ้ยไม่เข้าว่ะ ใครเนี่ย โอ้โห free header นะครับ free header อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะผิดพลาดเหรอจ๊ะ ไปแล้วครับสิงเห สิงเหเปิดให้อีเดโอ้โหอีเด โอ้ย อีเดอีเดหลุดครับ เข้าเถอะ มึงไม่เข้าได้ไงวะอีเด โอ้โหโดนคานอีก โดนคานอีกครับคีซันยงแต่อีเดเมื่อกี้น่าจะเข้านะครับ สวยงามสวยงามเนลเทเลอร์ เปิดมาโอ้โห เฮ้ย ถือไว้ถือไว้ เนฟเฟนไดเออร์สวยงาม ดึงเสื้อ โอ้โดนคานสวอนซีอีเดอีกแล้วครับอีเด โดนคาน เอา โอ้ยมากลางลง โอ้โห ถือไว้ถือไว้โอเคมานี่ เฮ้ย โอ้ เซฟตรงประตูครับ โอ้โหประตูโกนี้ก็เหนียวอยู่นะครับสิงเฮขนาดผมยิงไม่เข้าอ่ะ แต่ผมยิงตรงประตูอ่ะ โอเคโอเค นี่ไงพัตโต้มาแล้วครับ โอ้โห ออนเดรอายูเกือบครับเอาผมออกแล้วครับน่าจะเสมอนะครับเหลืออีกแค่3นาที โอ้โหแต่เกมนี้เสมอ ได้ไงอ่ะผมจ่อให้อีเดส2นัดหรือว่า3นัดนะ ยิงโดนคานคีซุนยงก็โดนคาน2ครั้งเกมต่อไปของเรานะครับวันนี้เรามาสู้กับ Tottenham Hotspur นะครับ สวยงาม อ๋อมันน่าส่งให้ผมอะส่งให้ปัตโตทำไมวะ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย อะไรอะไรอะไร ไป ถือไว้ ได้ปะได้ปะได้ปะ นี่เลยสวยงามครับ สวยงามครับโอ้ย โอ้ยตีลังกาโอ้โห ตีลังกาเตะเลยครับเกาหลี คีซุนยงครับคีซุนยง โอ้โหเกือบแล้วครับ โอ้โหจาน ไม่ฟรีคิก สวยจ้า โอ้โหคีซุนยง เฮียคีซุนยง สวยงาม มา เอาแล้วมึงเตะทิ้งทำไม โอ้ยท็อตแนมมันเล่นดีว่ะโอ้โหโอ้โหหลุดเลยฮาริเคนมันส่งครับ ดีนะที่มันส่งเมื่อกี้ เอา อุ้ย โดนเขาบุกครับตอนนี้โดนเขาบุก อุ้ย ยิง อะไรอะไร ฟรีคิกฟรีคิก เมื่อกี้จานเป่าให้ครับฟรีคิก ใครยิงเนี่ยใครยิงไม่บอกชื่อด้วยนะ ยิง โอ้โห เอา สวยงาม ยิงดิ ไอ้เหี้ยไอ้ควาย มันไม่ยิงอ่ะครับ มันโง่หรือเปล่าอ่ะใครอ่ะ คิดว่าโกมิสนะคิดว่าโกมิสนะ ออกเลยผมออกเลยครับอีก2 นาทีทำไมโกมิสไม่ยิงเมื่อกี้อ่ะ โอเคครับเกมนี้ใน Capital One Cup นะครับแต่ผมไม่ได้ลงเล่น สู้กับวิกเกนวิกเกนอยู่ใน Championship ชนะได้หรือเปล่า วิกเกนนี่น่าชนะนะเราทีม Premier League นะเว้ยสวอนซี่ 1-0 อีเดครับอีเด ซิกเซนครับซิกเซน 2-0 ชนะ มีอะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าครับไม่มีครับโอ้โหนี่เลยครับเชลซีซื้อมัตโฮโมครับ 42.5 ล้านครับโอ้โห เอาได้นี่ด้วยครับ I just wanted to inform you that you have selected อ๋อผมได้เล่นทีมอังกฤษครับทีมอังกฤษ ผมได้เล่นกับอังกฤษด้วยนะครับอังกฤษเลือกตัวผมไปเล่นนะครับเจ็ดเคว่ะ โอเคแล้วก็เกมต่อไปนะครับเรามาสู้กับโฮซิตี้ว่ะเย็ดเคโฮซิตี้ ขึ้นพรีเมียร์ลีกมาปีนี้ครับสู้กับซวนซี away at Hull City มาเลย ลิเวอร์มอร์ ลูคัส เปิด รับได้ครับ นู่นเลย สวยงาม ออฟไซด์มึงออฟไซด์ ออฟไซด์เปล่าไม่ off ครับ อีเด โอ้โหเปิดมาเสียวครับ แต่ไม่มีใครมองให้เราครับเมื่อกี้ สวย ไป โอเค โอ้โหอีแดมันยิงเลยอะ สวยงาม มาสวยงาม เร็วกว่าครับ โอ้ยมันแข็งกว่าครับแต่เราได้อยู่ครับ เฮ้ย โอ้โหโดนเสา โอ้ยสวอนซี เล่นไม่ดีเลยครับตอนนี้ มีโอกาสอยู่ครับแต่เรายิงไม่เข้าอ่ะยิงไม่เข้าเองอ่ะ แต่เราก็เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ อุ้ย โอ้โห โคตร super save เลยครับดูนะ โอ้โห เกือบโดนโฮซิตี้นำแล้วครับ นี่ตัวเล่นไม่ค่อยเก่งครับทีมของเรา Nothing อุ้ย โดนเสียบนี่ โอ้ย มา สวยงาม please โอ้โห ไอ้จ้างจุดโทษดิครับจุดโทษ โดนเลยแปนฟอสเตอร์ย้ายมาให้โฮซิตี้ครับดูนะมันชนผมอะ <laughs> วิ่งชนกันครับโอ้ยเหยียบด้วยนะมีการเหยียบด้วยนะ จุดโทษเลยครับ แต่เมื่อกี้ไม่เข้าครับแต่มีโอกาสจุดโทษนี่เลย Come on come on come on โอ้โห นึกว่าไม่เข้าว่ะนึกว่าไม่เข้า 1ประตูครับ1ประตู ดู โดนคานเข้าครับ โอ้โหโชคดีมาก เนเฟนไดเออร์ โอเค โอ้ยโดนลุมว่ะ โดนลุมว่ะ เฮ้ย โอ้โห เจ็บขาเลยทำอะไรไม่ได้ครับ แต่คิวกิน แต่คิว <laughs> กินครับ what the fuck man ออกเลยครับเอาผมออกเลยครับ <laughs> แต่คิวกินว่ะ แต่คิวกินเมื่อกี้นะครับโอ้โหผมหยุดไปเลยครับ3อาทิตย์3วีคอะโอ้โหผมต้องดูเพื่อนเล่นตั้ง3อาทิตย์ไม่ไหวนะเว้ยไม่ไหวนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมก่อนจะไปกดปุ่มไลค์ให้ด้วยนะครับในวิดีโอ Career Mode นี่แล้วก็กดปุ่มติดตามผมข้างล่างได้นะครับถ้าอยากติดตาม FIFA 16 Career Mode ของผมอะครับในตอนต่อๆไปกันแล้วมาพบปะกับผมได้นะครับที่เพจ inat94 ลิงก์จะอยู่ข้างล่างเลยนะครับแต่สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม เฮ้ย โอ้ โห